สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ ทุกๆวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่ทุกคนสนใจและชื่นชอบนะครับมาอัปเดตรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 7 กันยายน 2020 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์กันก่อนเลย กับภาพยนตร์เรื่องมู่หลาน ผลงานเรื่องล่าสุดของทางดิสนีย์ที่หยิบยกเอาการ์ตูนแอนิเมชันในปี 1998 มาสร้างใหม่เป็นเวอร์ชัน live action โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 4 กันยายนครับ ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 5.9 ล้านเหรียญครับ แฟนๆ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมรายได้เปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงน้อยขนาดนี้ เพราะจริงๆ แล้วทางดิสนีย์ได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการตลาดของภาพยนตร์เรื่องนี้ใหม่ โดยนำไปฉายในสตรีมมิ่ง Disney Plus แทนนะครับ ซึ่งก็จะมีแค่บางประเทศที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ เนื่องจากยังไม่ได้มีบริการ Disney Plus เหมือนในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่อีกหนึ่งเรื่องครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Secret Garden มหัศจรรย์ในสวนลับ เรื่องราวของเด็กหญิงกำพร้าและเพื่อน ที่ได้ค้นพบสวนวิเศษสุดหรรษา ที่นำชีวิตชีวากลับมาสู่พวกเขาอีกครั้ง The Secret Garden เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 3 กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 1.1 ล้านเหรียญ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องในปีนี้นะครับที่ทำเงินค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว แววเจ๊งมาสูงแล้วครับแบบนี้ มาต่อกันที่ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของรัสเซลโคกับ Unhinged เหียครั่งดับเครื่องชน ภาพยนตร์ที่หยิบยกเอาสถานการณ์ที่แสนธรรมดาบนท้องถนน มาสร้างเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญได้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 33 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 23.6 ล้านเหรียญ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รายได้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์เกาหลีที่โกอินเตอร์กันบ้างครับ กับ Train to Busan Peninsula ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง เรื่องราวของกลุ่มคนที่จะต้องเอาตัวรอดหลังจากเชื้อไวรัสซอมบี้แพร่กระจายไปทั่วดินแดน Peninsula เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 33 ล้านเหรียญ ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่เจ๊งนะครับเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่ได้กำไรเช่นเดียวกันครับ ที่เราหวังกันว่าจะได้ดูภาคต่อเนี่ย ชักจะไม่แน่แล้วครับตอนนี้ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่กันบ้างครับ กับ The New Mutants Mutant รุ่นใหม่ โปรเจกต์ภาพยนตร์ตกค้างจากทาง 20th Century Fox เล่าเรื่องราวของกลุ่ม Mutant รุ่นใหม่ ที่ถูกนำมากักตัวไว้ในสถานที่แห่งหนึ่ง The New Mutants เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 67 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 19.9 ล้านเหรียญ ถ้ารายได้ประมาณนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะรอดแล้วล่ะครับ ก็น่าจะปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับสำหรับจักรวาล X-Men ที่ทาง 20th Century Fox ได้สร้างไว้ ไปรอติดตาม X-Men เวอร์ชั่นใหม่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของเควินไฟกี้ต่อไปแล้วกันครับ เรามาปิดท้ายกับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Tenet ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดล้ำ ผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน Tenet เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 146.2 ล้านเหรียญ ดังนั้นตอนนี้ Tenet ขึ้นมาติดท็อป 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดอยู่ในอันดับที่ 6 ของอันดับหนังทำเงินปี 2020 เป็นรองอันดับที่ 5 นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Bird of Prey อยู่เพียงแค่ 50 กว่าล้านเหรียญเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นต่ำๆเนี่ยต้องทำรายได้ให้ถึงประมาณ 400 ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะไม่เจ๊ง ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายแล้ว Tenet จะสามารถทำรายได้ไปมากขนาดไหน เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้หนัง ประจำวันที่ 7 กันยายน 2020 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับช่อง Film20 ของเราก็จะมีการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์แบบนี้ทุกๆวันจันทร์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film20 ของเราเอาไว้ด้วยละกันสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง